สวัสดีครับ มาติดตามรับฟังภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากันครับ ในห้วงวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ถึง สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยชุดช่างพัฒนา สำนักงานพัฒนาภาค สี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดชุดขุดเจาะบ่อน้ำตื้น จำนวนหนึ่งชุด ดำเนินการเคลื่อนย้ายยานพาหนะ และเครื่องจักรกลชุดเจาะบ่อน้ำตื้น ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในพื้นที่ตำบลทุ่งสง อำเภอนาบอน จังหวัดนครศรีธรรมราช เพื่อขุดเจาะบ่อน้ำตื้น จำนวน แปด บ่อ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง หนึ่ง เมตร ความลึก สิบจุดห้า เมตร พร้อมเทฐานคอนกรีต ปริมาณน้ำที่คาดว่าจะได้รับจำนวน สี่ ลูกบาศก์เมตรต่อ หนึ่ง บ่อ โดยมีราษฎรจำนวน แปดสิบ ครัวเรือน สามร้อยสี่สิบ คนได้รับประโยชน์ นี่คือภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาที่นำมาประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบครับ